สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า มื้อนี้ขวัญสิพามาเฮ็ดข้าวจี้ก้นหม้อจ้า ขั้นตอนแรกจ้า ใส่น้ำลงไปก่อน 3 แก้วจ้า แล้วก็ รอให้น้ำเดือดจ้า ก็ใส่ข้าวที่แช่น้ำไว้ ประมาณ 15 นาทีจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า จ้า แล้วก็ รอให้ข้าว ขึ้นหม้อนะจ้ะเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยจ้า จ้า ข้าว 3 แก้วต่อน้ำ 6 แก้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขวัญจะใส่ลงไปก่อน 3 แก้วเนาะจ้ะเนาะ อีก 3 แก้ว ขวัญจะค่อยๆ ทยอยเทใส่ลงไปทีหลังเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆใส่เทลงไปทีหลัง หลังจากที่ข้าวมันขึ้นหม้อแล้ว เพราะมันจะได้บ่ไหม้เนาะจ้ะเนาะ จ้า นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยจ้า ปิดฝาเสร็จแล้วก็รอจ้า รอประมาณ 10 ถึง 15 นาทีคือกันจ้า สูตรนี้อาจจะใช้เวลาโดนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันก็คล้ายๆกับการหุงข้าวธรรมดานี่แหละจ้า แต่ว่าค่อยๆเฮ็ดไปมันอาจจะใช้เวลาโดนจักหน่อย แต่ว่าก็โอเคจ้า ข้าวออกมาเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ถึงว่ากับเละหรือว่าบ่ถึงกับแบบเป็นเม็ดๆนะจ้ะ มันจะเป็นเหนียวๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็สามารถสิปั้นกินได้เลยเนาะจ้ะ จ้า แล้วขวัญก็จะผสมกับ ข้าวเหนียวดำเนาะจ้ะเนาะ ขวัญมักกินอะ แล้วขวัญก็จะผสมแล้วให้มันก็จะออกมาเป็นสีม่วงๆเนาะจ้ะเนาะ ผสมกับข้าวขาวเนาะจ้ะเนาะ ที่ขวัญใส่ตะเกียบเพราะหยังจ้า ขวัญบ่ใส่ ช้อนหรือว่าทัพพี เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดข้าวมันจะ เขาเอิ้นว่ามันอิหยังอะ มันจะมุ่น มันจะแหลกจ้า ก็เลยต้องใส่ตะเกียบเนาะจ้ะเนาะ จ้า นั่นแหละ อันนี้คือมันขึ้นหม้อแล้วจ้า แล้วขวัญก็จะมาค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จนกว่าข้าวข้างบนมันจะสุกเนาะจ้ะเนาะ จ้า แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆจ้า จ้า หลังจากนั้นขวัญก็จะค่อยเติมน้ำไปเรื่อยๆจ้า พอบ่ให้ ข้าวก้นหม้อมันไหม้เนาะจ้ะเนาะ จ้า ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้า จากนั้นก็ค่อยคนขึ้นมาเรื่อยๆจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้ต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้า แล้วก็ขวัญก็จะเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆจ้า เพิ่มไปเรื่อยๆ เช็คเบิ่งจ้าว่ามันก้นหม้อน่ะ ข้าวมันแบบเริ่มแบบแข็งไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องเติมน้ำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆจ้า แล้วขวัญก็จะเฮ็ดอยู่จั่งซี้จ้า หลายรอบจ้า จนกว่าน้ำจะเบิดจ้า แล้วก็จนกว่าข้าวข้างบนจะสุกเนาะจ้ะเนาะ จ้า พอข้าวข้างบนสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าขวัญเช็คเบิ่ง พอข้าวข้างบนมันสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขวัญก็จะคนๆ คนๆ ขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ พอให้ข้าวที่มันอยู่ก้นหม้อมันแห้งติดก้นหม้อไปเองเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็จะแยกเอาแค่ข้าวที่มันอยู่ข้างบนเนาะจ้ะเนาะ จะตักออกเนาะจ้ะเนาะ จ้า นั่นแหละ แล้วขวัญก็จะค่อยเติมน้ำอีกจ้ะ พอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วรอบนี้ คือเอาน้ำใส่อีกรอบหนึ่งจ้ะ รู้สึกจะเป็นรอบสุดท้ายจ้ะ ใส่น้ำไปรอบสุดท้ายจ้ะ จ้า แล้วก็ขวัญก็จะใส่ฝาปิดไว้อีกจ้ะ ปิดไว้อีกโดนเติบเลยล่ะจ้ะ อีกประมาณเกือบ 20 นาทีเลยจ้ะ ปิดไปเลยจ้ะ ปิดฝาไว้อีก 20 นาทีจ้ะ แล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งกันจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อเนาะจ้ะเนาะ ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า ข้าวก้นหม้อกำลังเริ่มแบบจะแข็งโตเนาะจ้ะเนาะ ติดกันแล้วจ้ะ แบบกำลังจะกลายเป็นข้าวจี่แล้วจ้า แล้วหลังจากนั้นเนาะจ้า ข้าวข้างบนมันจะสุกพอดีจ้า แล้วก็ขวัญจะตักใส่หม้อไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จะตักส่วนที่มันอยู่ข้างบนเนาะจ้า ตักออกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ปล่อยไว้แค่ส่วนข้างล่างจ้ะ ปล่อยให้มันแห้มติดหม้อไปเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ข้าวส่วนนี้ขวัญจะปล่อยให้มันติดก้นหม้อไปเลยจ้ะ แล้วก็ขวัญก็จะกลับด้านเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้ด้านข้างบนเนาะจ้ะเนาะ มันแห้มคือกันจ้ะ ก็จะกลับด้าน <laughs> จ้า กลับด้านเรียบร้อย แล้วก็ด้านนี้ขวัญจะพอแค่นี้จ้ะ เอาไว้ส่ำนี้ เพราะว่ามันเป็นก้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะอีกด้านหนึ่งนะจ้ะเนาะ ก็จะปล่อยให้มันแบบแห้มไปเลยจ้ะ แล้วขวัญก็จั่งจะมาพลิกอีกเทื่อหนึ่ง ถามว่าเบิ่งจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด มันก็จะปิดฝาไว้จ้ะ ได้แล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นแบบนี้แล้วจ้า เอาขวัญจะจิ้มกับแจ่วบองนะจ๊ะเนาะ จิ้มกับแจ่วบองแล้วก็ลวกผัก แซ่บจ้า บอกเลย จ้า ถ้าจั่งใดก็ซอยฝากกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจขวัญแหน่เด้อจ้า แล้วก็ข้าวจี่ก้นหม้อนี่จ้า เหมาะสำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่ห้องเช่าแบบบ่มีเตาถ่านเนาะจ้ะเนาะ ก็สามารถไปลองเฮ็ดตามได้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้สูตรขวัญเองจ้ะ บ่รู้ว่าคนอื่นมีสูตรแบบใดก็มาแชร์กันแหน่เด้อจ้ะ อันนี้คือขวัญใช้สูตรของขวัญเองจ้ะ เฮ็ดแบบนี้กินประจำจ้ะ มื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้ะ อัสสลามุอะลัยกุม